วันนี้นะครับก็มี iPhone รุ่นล่าสุดเลย iPhone 16 Pro นะครับมาซ่อมเนาะตัวนี้นะครับก็ผมทำการแกะเครื่องเรียบร้อยแล้วแหละเนื่องจากว่าเครื่องนี้ถูกไปซ่อมที่อื่นมาแล้วนะครับดูสภาพภายในอันนี้ก็คือเขาแกะมาโอเคนะถือว่าโอเคสภาพกล้องเกิ้งสวยหมดแต่มาดูตัวบอร์ด ถูกเปิดซิงค์มาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เครื่องช็อตอยู่นะครับไม่ขึ้นภาพเลยแล้วก็เนื่องจากว่าผมสอบถามข้อมูลลูกค้ามาแล้วเนี่ยเครื่องนี้ลูกค้าทำตกจากมอไซค์จะสังเกตว่าตัวแผ่นซิงค์เนี่ยบุบหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบครับจากบอร์ดปกติเขาจะไม่บุบนะครับอันนี้มันมีสติ๊กเกอร์สีดำเนาะเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาจะไม่บุบแต่ว่าเครื่องนี้ถูกเปิดมาแล้วนะครับผมก็เลยเดาว่าเครื่องนี้นะตกกระแทกมาแล้วสังเกตว่าตัวเมนบอร์ดแอ่นด้วยเล็กน้อยนะครับก็เลยเดาว่าตัวนี้ตกกระแทกมาแล้วมีอุปกรณ์ภายในนะครับตัว IC ในบนเมนบอร์ดเนี่ยเสียหายแล้วก็จากการประเมินของผมแล้วนะครับถ้าให้ผมซ่อมต่อก็คงยากเพราะฉะนั้นวิธีซ่อมของผมจะใช้วิธีการ remove CPU คือการย้ายตัว CPU เนี่ยไปหาเมนบอร์ดใหม่เพื่อให้ตัวเครื่องนี้ครับกลับมาเปิดติดแล้วก็ข้อมูลอยู่ครบนะครับโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ไม่ได้เปลี่ยนเมนบอร์ดแบบยกชิ้นแบบนี้ก็คือเราจะใช้ CPU ตัวนี้ใช้หน่วยความจำใช้เม็ด Wi-Fi ใช้อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับไปใส่กับเมนบอร์ดอีกหนึ่งเมนบอร์ดนะครับคือเมนบอร์ดเนี้ยที่ผมเตรียมไว้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเอาตัวหน่วยความจำเดิมเนี่ยอันนี้ออกหมดเลยนะครับแล้วก็เอา CPU เอาหน่วยความจำเอา Wi-Fi มาใส่เมนบอร์ดนี้เพื่อให้ตัวเครื่องนั้นกลับมาเปิดติดและได้ข้อมูลอยู่ครบด้วย เราก็นำเมนบอร์ดนะครับเข้ามาวางไว้บนเครื่อง warm board นะครับเพื่อชำแหละตัวเมนบอร์ดให้ออกเป็น2ฝั่งแบบนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้ผมก็ทำการผ่าไว้ก่อนอันนี้แล้วนะครับ iPhone 16 Series เนี่ย16 16 Pro 16 Pro Max นะครับก็จะเป็นบอร์ด2ชั้นนะครับเราต้องผ่าออกมาเพื่อทำการซ่อมหรือ service ด้านในนะครับโดยฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง CPU นะครับที่สำคัญเราจะทำการซ่อมฝั่งนี้มี CPU นะครับชิป CPU ตรงนี้แล้วก็ Wi-Fi นะครับแล้วก็หน่วยความจำหรือว่าที่เรียกว่า NAND นะครับก็คือตรงนี้คือทั้งหมด3เม็ดที่เราต้องย้ายไปหลักๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ผ่าออกมาเราก็ไม่สามารถซ่อมได้นะครับส่วนเมนบอร์ดชิ้นล่างเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของพวกภาคสัญญาณนะครับพวก 3G 4G 5G จะเป็นชิ้นนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเมนบอร์ด2ชิ้นเนี่ยมันแยกออกจากกันนั่นหมายความว่านะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ต่างๆนะครับหรือกล้องหน้ากล้องหลังอาจจะไม่ทำงานเลยก็ได้เพราะว่าขาเล็กๆเนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้แหละที่เป็นสาเหตุหลักทำไมเวลาเครื่องตกกระแทกแล้วสัญญาณหายกล้องหน้ากล้องหลังใช้ไม่ได้เสียงไม่ออกอะไรต่างๆนานานะครับหลายอาการเลยประมาณนี้นะครับก็ต้องรอสักพักนึงนะครับให้เมนบอร์ดเขาร้อนถึงจะทำการผ่าได้สำหรับใครนะครับที่ทำเครื่องตกบ่อยๆอันนี้ต้องขอเตือนไว้เลยว่าต้องระวังในเรื่องของสัญญาณหายนะครับหรือกล้องหน้ากล้องหลังไม่ติดนะครับหรืออาการอื่นๆอาจจะเกิดขึ้นได้กับเครื่องของท่านได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับในการใช้งานเครื่องรุ่นหลังๆเนาะวันนี้ความร้อนก็เริ่มได้แล้วนะครับผมก็ทำการแซะได้ละ โอเค ออกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเมมบอร์ดที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราต้องทำการเอา CPU ตัวนี้ออกนะครับแต่เราจะเอา CPU ของบอร์ดเนี่ยครับที่บอร์ดที่เสียเนี่ยมาใส่ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการยก CPU นะครับเราต้องทำการยก CPU ตัวนี้ออกไปนะครับ โอเคครับผมก็ทำการยก CPU A18 มาแล้วนะครับนี่ก็ที่เราจะต้องทำการย้ายไปนะครับอันนี้คือเม็ดที่1แล้วก็จะมีอีก2เม็ดคือด้านนี้จะเป็นเม็ด NAND กับ Wi-Fi นะครับที่เราต้องยกไปมาเดี๋ยวเรามายกชิป2ตัวนี้กันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นชิปหน่วยความจำนะครับที่เราต้องยกไปอีก1เม็ดอันนี้ก็คือสำคัญเลยข้อมูลลูกค้าทั้งหมดก็อยู่ในนี้นะครับ นี่แล้วก็อีก1เม็ดก็คือ Wi-Fi ซึ่งถ้าเม็ดนี้ไม่ย้ายไปก็ Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้ก็ทั้งหมด3เม็ดนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูก็จะมีนะครับนี่3เม็ดนี้ที่เราต้องใช้นะที่เห็นขามันยังไม่เรียบนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเก็บขาอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็คือเรายกออกมามันจะเป็นแบบนี้อยู่เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้จะเป็นชิป A18 Pro นะครับที่เราเห็นกัน CPU จะใหญ่สุดนะครับแล้วก็ NAND จะรองลงมาแล้วก็ตัว Wi-Fi ก็จะเล็กสุดนะครับ3เม็ดนี้สำคัญที่สุดประมาณนี้นะครับชุดสำคัญของการย้าย CPU เราก็จะทำการย้ายไปเมมบอร์ดที่มันสมบูรณ์นะครับที่มันไม่ตกกระแทกมานะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเครื่องที่ CPU มันเสียแต่เมมบอร์ดมันไม่เสียนะครับพวก อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันใช้งานได้อยู่นะครับเราจะไปเอาเมมบอร์ดแบบนั้นมาใช้งานนะครับเพื่อให้เครื่องของลูกค้านั้นเปิดติดแล้วข้อมูลทุกอย่างอยู่ครบนี่ก็จะเป็นวิธีการซ่อมเพื่อให้เครื่องใช้งานได้แล้วก็อีกอย่างก็คือเพื่อที่จะรักษาข้อมูลไว้ด้วยนะครับ และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการฟื้นคืนชีพ iPhone 16 Pro นะครับที่ผมบอกว่าผมทำการย้าย CPU ไปหาเมมบอร์ดใหม่ อันนี้ก็เมมบอร์ดเก่านะครับเห็นไหมว่า CPU หายไปแล้วหน่วยความจำ Wi-Fi หายหมดแล้วนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนล่างนี้ที่เป็นภาคสัญญาณผมก็ย้ายไปด้วยเพราะว่าดูจากสภาพเมมบอร์ดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหยับเราย้ายไปเลยเพื่อความชัวร์แล้วก็ใช้งานยาวๆมาดูครับเครื่องตัวนี้ก็ติดแล้ว แล้วก็ข้อมูลนะครับอยู่ครบเลยนะครับตรงรุ่นเลยนะครับ iPhone 16 Pro นะครับและถ้าใครนะครับอยากเอาเข้ามาซ่อมนะครับก็สามารถเอาเข้ามาซ่อมได้นะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 โซนเซ็นทรัลนะครับหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมานะครับสามารถส่งไปรษณีย์ไทยเคอรี่ J&T Flash Express ได้ทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้ผมช่างปองขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ